สวัสดีครับผม MyGamer เข้าสู่ช่วง GE MEE SHOW วันนี้เราจะมาพบกับเธอแม่มดสาวสุดลึกลับ ผู้เป็นถึงที่ปรึกษาขององค์ราชินีเอสเปรันซาแห่งเวสปาโนลา อีกทั้งเธอยังได้รับสมญานามว่าเป็นแม่มดแห่งโชคชะตา Mertis สกิลติดตัว Dharma Mertis ใช้พลังแห่งโชคชะตา เพิ่มความสามารถให้กับตัวเอง ความสามารถต่างๆของ Mertis จะขึ้นอยู่กับการอัพค่า status ของ Mertis อีกด้วย สกิลที่ 1 Under b a n e ใช้พลังของลูกแก้วแห่งเทพเจ้าทั้ง 3 โจมตีศัตรูอย่างรวดเร็ว มาต่อกันด้วยสกิลที่ 2 อย่างเกอร์พิเนีย Mertis ใช้พลังแห่งลูกบาศก์โบราณโจมตีศัตรูไปข้างหน้าอย่างรุนแรง ถ้าศัตรูจำนวนน้อยเท่าไหร่สกิลนี้จะแรงขึ้นอีก 1.5 เท่า มาต่อกันด้วยสกิลที่ 3 อย่าง Checkmate Mertis ใช้ลูกบาศก์เพื่อสร้างโล่ปกป้องตนเอง มาต่อกันด้วยสกิลที่ 4 อย่างฟาเนีย Mertis ปลดปล่อยพลังแห่งลูกบาศก์โบราณโจมตีศัตรูไปข้างหน้าอย่างรุนแรง มาต่อกันด้วยสกิลสุดท้ายอย่างเดอุสเพเทอร์ระเบิดพลังทำลายล้างของลูกบาศก์เทพเจ้าโบราณ เพื่อโจมตีศัตรูโดยรอบอย่างรุนแรง ยิ่งจำนวนศัตรูโดยรอบน้อยเท่าไหร่ สกิลนี้จะแรงขึ้นอีก 1.5 เท่า เป็นอย่างไรกันบ้างกับ Mertis แม่มดลึกลับผู้ได้รับสมญานามว่าแม่มดแห่งโชคชะตา ถ้าหากเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมพาเธอเข้าตระกูลกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่วง GE MEE SHOW วันนี้สวัสดีครับ